แน่นอนครับด้านล่างนี้คือเนื้อหาวิดีโอสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำเกี่ยวกับ Nissan Cedric 2025 Boss 302 พร้อมการต้อนรับจากช่อง Car Update และการเชิญชวนให้กดติดตามในตอนท้าย ทั้งหมดเขียนเป็นภาษาไทย โดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดและหัวข้อใดๆตามที่คุณขอครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Update ช่องที่อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถยนต์ซีดานสุดคลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันปี 2025 พร้อมความแรงและสไตล์ที่ไม่เหมือนใครกับ Nissan Cedric Boss 302 รุ่นที่หลายคนตั้งตารอคอย และถือว่าเป็นการหวนคืนของตำนานที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งความหรูหราและพละกำลังในแบบที่หาไม่ได้ในรถรุ่นอื่น Nissan Cedric Boss 302 ปี 2025 ได้รับการพัฒนาใหม่เกือบทั้งหมดทั้งภายในและภายนอก โดยยังคงความหรูหราและสไตล์ย้อนยุคเอาไว้ แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าขึ้นมาก ในส่วนของดีไซน์ภายนอกนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่หรูหรา ชุดไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบผสานเข้ากับเส้นสายบนฝากระโปรงที่เฉียบคม ดูเป็นรถที่มีบุคลิกชัดเจน และแตกต่างจากรถซีดานทั่วไปในตลาด ด้านท้ายของรถถูกออกแบบมาอย่างลงตัวด้วยชุดไฟท้ายแนวนอนที่ยาวตลอดความกว้างของตัวรถ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้วช่วยเสริมความมั่นใจในการขับขี่ พร้อมด้วยสีตัวถังใหม่เฉพาะรุ่น Boss 302 ที่มีให้เลือกทั้งแบบสีด้านและเมทัลลิก เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Nissan Cedric 2025 Boss 302 จะรู้สึกถึงความหรูหราระดับพรีเมียมด้วยวัสดุคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้ที่เย็บด้วยมือ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบทำความร้อน และหน้าจอ Infotainment ขนาด 15 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Bose ระดับพรีเมียมพร้อมลำโพง 12 จุดทำให้การเดินทางในทุกเส้นทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสบาย ใต้ฝากระโปรงของ Boss 302 รุ่นพิเศษนี้คือขุมพลังเบนซิน V8 ขนาด 5.0 ลิตรที่ให้พละกำลังกว่า 470 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 570 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบสปอร์ต การเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 4.3 วินาทีเท่านั้นถือว่าเป็นรถซีดานที่เร็วและแรงที่สุดรุ่นหนึ่งของนิสสันในปัจจุบัน นอกจากนี้ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับแต่งมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับการขับขี่ในแบบสปอร์ตและการเข้าโค้งที่เฉียบคม ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือนอกเมืองก็มั่นใจได้ทั้งความนุ่มนวลและเสถียรภาพ ระบบเบรกแบบ Brembo ถูกติดตั้งมาให้ทั้ง 4 ล้อเพื่อความปลอดภัยและสมรรถนะสูงสุด ในด้านของเทคโนโลยีความปลอดภัย Cedric Boss 302 มาพร้อมกับระบบ ProPilot Assist รุ่นล่าสุดของนิสสันที่ช่วยควบคุมรถในสภาพการจราจรหนาแน่น ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคันแบบ 360 องศา และเซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันเรียกได้ว่าเป็นรถที่ให้ทั้งความแรงและความปลอดภัยในคันเดียว สิ่งที่ทำให้ Nissan Cedric Boss 302 แตกต่างจากรถยนต์ซีดานทั่วไป ก็คือการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมกับพลังของเครื่องยนต์สไตล์อเมริกันในตระกูลบอสที่หลายคนคุ้นเคยในรถกล้ามเนื้อ ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่รักความคลาสสิกและต้องการสมรรถนะสูงในคราวเดียวกัน ในแง่ของราคาและการวางจำหน่ายแม้ทางนิสสันยังไม่ได้เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และรุ่น Boss 302 ที่มีออปชั่นเต็มอาจแตะหลัก 3.5 ล้านบาทขึ้นไปโดยจะมีจำนวนจำกัดเฉพาะตลาดเอเชียและบางประเทศในยุโรป ซึ่งผู้ที่สนใจควรรีบจองล่วงหน้าเพราะความต้องการสูงมาก สำหรับคนที่กำลังมองหารถซีดานที่มีความแตกต่าง ไม่ซ้ำใครทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี Nissan Cedric Boss 302 ปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่หลงใหลในรถยนต์คลาสสิก หรือผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตในร่างซีดานที่สามารถขับใช้งานได้ทุกวัน รถรุ่นนี้พร้อมตอบโจทย์คุณได้อย่างครบถ้วน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Nissan Cedric Boss 302 ปี 2025 ที่เราได้นำเสนอให้ทุกท่านรับชมในวันนี้ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากคุณชื่นชอบรถรุ่นนี้หรือมีความเห็นเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลย และหากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวจากทุกมุมโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Update ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ